สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะพาชมแล้วก็แนะนำห้องแลบที่ศึกษาแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีสื่อสารไร้สายเป็นประเภท broadband wireless นะคะ เช่นเทคโนโลยีที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่ประเภท สี่จี ห้าจี นะคะ
ครับซึ่งนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาที่นี่นะครับก็จะได้มีโอกาสในการทดลองทางด้านซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์ด้วยอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหลังพี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเลยครับ
ในส่วนแรกนะคะพี่จะแนะนำการจำลองการสื่อสารไร้สายโดยโดยใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์นะคะ โดยในโปรแกรมเนี่ยจะจำลองส่วนภาคส่งแล้วก็ภาครับ ซึ่งในระหว่างการสื่อสารเนี่ยก็จะมีสัญญาณรบกวนเกิดขึ้น โดยหน้าจอเนี้ยกำลังจำลองสัญญาณรบกวนประเภทสัญญาณรบกวนทั่วไปที่มันเกิดขึ้นนะคะ โดยเมื่อเรารันโปรแกรมนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งทางด้านซ้ายมือจะเป็นสัญญาณที่เราส่งออกไปนะคะ แล้วส่วนทางด้านขวามือจะเป็นสัญญาณที่เรารับที่มีสัญญาณรบกวนผสมอยู่ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
ครับแล้วมันก็จะมีสัญญาณรบกวนอีกแบบนึงด้วยนะครับซึ่งเกิดจากการที่สัญญาณเนี่ยไปกระทบกับวัตถุต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเราดูสัญญาณทางทางฝั่งรับนะครับ มันก็จะได้เป็นหน้าตาประหลาดๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งในการสื่อสารจริงๆแล้วอ่ะสัญญาณรบกวนมันจะมีหลายประเภทแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะรวมกันไปทั้งหมดเลย ในส่วนถัดไปนะคะพี่จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดคุณภาพของสัญญาณ หรือว่าเราเรียกว่า คิว โอ เอส นะคะ โดยอุปกรณ์เนี้ยจะวัดสัญญาณของเทคโนโลยี สองจี สามจี สี่จี ห้าจี นะคะ โดยมันจะเก็บค่าพารามิเตอร์ต่างๆของแต่ละเทคโนโลยี แล้วก็เก็บค่าความแรงของสัญญาณที่ได้รับ เอาไปเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ค่าต่างๆเนี่ยจะถูกนำไปประมวลผลเพื่อดูว่าคุณภาพของสัญญาณที่ให้บริการเป็นยังไง โดยอุปกรณ์นี้จะใช้ก่อนที่เราจะมีการติดตั้งเสาส่งสัญญาณนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการวัดคุณภาพสัญญาณของบริเวณนั้นๆที่เราต้องการจะติดตั้งว่าบริเวณนั้นๆน่ะสัญญาณเป็นยังไง ต้องการติดตั้งส่วนไหนยังไงเพิ่มบ้างนะคะ ก็ใช้อุปกรณ์นี้ในการติดตั้ง หรือแม้แต่ในตอนที่ติดตั้งไปแล้ว เราก็อยากรู้ว่าคุณภาพสัญญาณที่เราให้บริการอยู่นั้นน่ะ เป็นยังไงดีหรือเปล่า ก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการวิ่งวัดคุณภาพของสัญญาณบริเวณนั้นค่ะ แล้วห้องนี้ยังมีอะไรอีก ไปดูกันเลย
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับการเข้ารหัสช่องสัญญาณในมาตรฐาน ห้าจี นะคะ โดยเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับรหัส Polar Code และรหัส แอล ดี พี ซี ค่ะ ซึ่งในการจำลองการสื่อสารนะคะ เราจะทำการจำลองใน สอง ส่วนได้แก่ในซอฟต์แวร์นะคะ แล้วก็มีการ implement ลงบนบอร์ด เอฟ พี จี เอ ค่ะ ตัวอย่างการจำลองการเข้ารหัสช่องสัญญาณนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ
เราจะทำการเข้ารหัสช่องสัญญาณด้วยกัน สอง วิธีนะครับ โดยมีวิธีการเข้ารหัสช่องสัญญาณโดยซอฟต์แวร์ กับการเข้ารหัสช่องสัญญาณโดยบอร์ด เอฟ พี จี เอ นะครับ การเข้ารหัสโดยซอฟต์แวร์เนี่ยครับ เราก็จะสร้างโปรแกรมหน้าต่างขึ้นมานะครับสำหรับการเข้ารหัสโดยซอฟต์แวร์ โดยเราจะสามารถเลือกช่องสัญญาณ เพิ่มเติมได้นะครับในการเข้ารหัส อ่าแล้วพอเราเลือกแล้ว จากนั้นเราก็จะทำการใส่ Input เข้าไปนะครับ ใส่ข้อมูลที่เราต้องการเข้ารหัสเข้าไป จากนั้นเราสามารถกด run ได้เลยครับ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่แสดงมาบนหน้าต่างดังนี้นะครับ ต่อไปเป็นการเข้ารหัสโดยบอร์ด เอฟ พี จี เอ นะครับ เราก็จะสร้างโปรแกรมหน้าต่างขึ้นมาเพื่อทำการส่งข้อมูล จากคอมพิวเตอร์ที่เรากรอกเข้าไปในบอร์ด เอฟ พี จี เอ นะครับ จากนั้นบอร์ด เอฟ พี จี เอ ก็จะทำการเข้ารหัสและส่งข้อมูลกลับมาแสดงผลลัพธ์ ที่หน้าต่างนี้นะครับ วิธีการก็คือ เลือกการเข้ารหัสรูปแบบ บอร์ด เอฟ พี จี เอ ก่อนนะครับ ตรงนี้คลิก จากนั้นก็ทำการเลือกช่องสัญญาณนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ Input นะครับผม เมื่อทำการใส่ Input แล้วเนี่ย เราจะทำการเคลียร์ค่าในบอร์ด เอฟ พี จี เอ ก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มปึ๊บ จากนั้น เราสามารถ กด run เพื่อส่งข้อมูลไปในบอร์ด เอฟ พี จี เอ ได้เลย เมื่อเราส่งข้อมูลไปแล้วบอร์ด เอฟ พี จี เอ ก็จะมีแสงสว่างติดขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะทำการส่งค่าจากบอร์ด เอฟ พี จี เอ กลับเข้ามาแสดงผลลัพธ์ในคอมพิวเตอร์ นะครับ ดังนี้ ก็จะผลลัพธ์แสดงตามหน้าต่างนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทดลองการเข้ารหัสช่องสัญญาณบนบอร์ดนี้แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะนำการเข้ารหัสช่องสัญญาณที่ทดลองไปเนี่ยไปใช้งานจริงบนบอร์ดนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งบอร์ดนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดรับส่งสัญญาณสื่อสารนะคะ โดยสัญญาณที่เราได้รับมาเนี่ย เราจะสามารถเห็นรูปร่างของสัญญาณได้ดังกราฟบนจอนี้เลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ในห้องแลบนี้นะคะ เราก็จะทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายนะคะ โดยเน้นในยุคของ สี่จี และ ห้าจี นะคะ และเรากำลัง Beyond ไปสู่ หกจี หากน้องๆ คนไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเรียนได้ที่ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมและโครงข่ายนะคะ
ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ telecom dot kmitl dot ac dot th และ Facebook Fanpage at telecom kmitl.